สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้ก็ยังเป็นนะคะคลิปแล้วก็คอนเทนต์ตามคำขอของเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะที่อยากจะรู้ว่าคุณดิลระบาเนี่ยยังมีผลงานเรื่องอะไรที่รอ on air อยู่นะคะ ผลงานนะคะที่เป็นซีรีส์ที่อยู่ในมือของคุณดิลระบาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สี่เรื่องนะคะที่แบบว่าพวกเราจะได้ชมกันอย่างแน่นอนในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สี่เรื่องค่ะ เอ่อ เรื่องแรกนะคะที่หวานผ่านไปแล้วคือคลิปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือ Legend of Unler ค่ะ มาเรื่องนี้นะคะต่อกันค่ะ Prosecution Elite นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของอัยการสาวนะคะ อันหนีค่ะ น่าดูมากๆเลยนะคะ ในบทของอัยการ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะยาวประมาณ สี่สิบ ตอนนะคะ แล้วก็เจ้าภาพก็คือ Tencent Video แล้วก็ on air ที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ก็น่าจะหวังเป็นพวกกล่องด้วย กล่องก็คือรางวัลนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับตำรวจด้วย เดี๋ยวเราจะไปถึงคลิปนั้นกันนะคะ เรามาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าคุณดิลบานี่แสดงคู่กับใคร ก็คือแสดงคู่กับคุณถงต้าเหวยนะคะ คุณถงต้าเหวยก็เป็นดาราในรุ่นวัยกลางคนแล้วนะคะ ที่มีฝีมือยอดเยี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นฝีมือไม่เป็นที่กังขาเลยค่ะ ก็รับบทเป็นตัวละครเหอลู่หยวนนะคะ ส่วนคุณดิลระบาก็เป็นนางเอกของเรื่องเป็นอัยการอันหนีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็คืออัยการของพวกเราอัยการสาวสวยเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายจากหัวหน้าอัยการนะคะ หัวหน้าอัยการชื่อว่าชูไอหลินค่ะ ให้เธอนะคะ ให้อันหนีเนี่ยไปจัดการคดีสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวของนักศึกษาวิทยาลัยที่อยู่ๆก็หายไปค่ะ หายไปแบบไหนก็คืออยู่ๆก็ไปกระโดดลงไปในทะเลสาบนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากศูนย์เลย พวกเราจะได้เห็นว่าวิธีการสืบสวนนะคะ สอบสวนของท่านอัยการที่ไปทำงาน ร่วมมือกันกับทางตำรวจเนี่ย เธอจะเริ่มที่ตรงไหนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เธอจับจุดนะคะ เดี๋ยวในนิยาย คือในนิยายต้นฉบับมันมีเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น เธอจะเริ่มด้วยการที่ตามเจ้าจือข่ายนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของหุยฉวนเกมส์ค่ะ เป็นบริษัทเกมบริษัทหนึ่งนะคะ จากนั้นเธอก็จะพบความเชื่อมโยงระหว่างเนี่ยแหละตัวของผู้จัดการทั่วไป แล้วก็องค์กรต่างประเทศที่ส่งเสริมการกลั่นแกล้งนะคะ ก็คือแบบไม่มีผลดีกับประเทศชาติเท่าไหร่ค่ะ ในเรื่องของเอ่อธุรกิจนะคะ วงการธุรกิจ จากนั้นค่ะก็นำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดทางอาญานะคะ ซึ่งเป็นการ คือมันมีเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็การปั่นหุ้นอยู่ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ จากเหตุการณ์นี้ที่เธอเข้าไปเกี่ยวข้องก็ทำให้ราคาหุ้นของเอ่อหุยฉวนเกมส์เนี่ยมันก็ดิ่งลงดิ่งลงนะคะ แล้วจากนั้นมันก็จะเห็นเส้นทางการเงินที่ที่อยู่ๆแล้วนะคะ จากการที่นักศึกษา วิทยาลัยคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตนะคะ จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องอาชญากรรมธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ทำไปทำมามันกลายเป็นเรื่องราวของการฟอกเงินระดับชาติกันเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวของเอ่อเกี่ยวพันกันระหว่างบริษัทเกม แล้วก็หน่วยงานที่เป็นทางด้านการศึกษาอื่นๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งนะคะจุดประสงค์หลักของไอ้พวกนี้ก็คือมันต้องต้องการที่จะทำลายนะคะ เยาวชนของชาตินั่นเองในหน้ากากของของการทำการกุศลค่ะอัยการสาวของพวกเรานะคะ เดี๋ยวก็จะได้รู้จักกับเหล่านักเรียนมากมายเลยนะคะ นักเรียนที่เป็นตัวเด่นๆนะคะ ตัวละครเด่นๆที่เป็นผู้นำ แล้วก็จะมีคนในกลุ่มที่เป็นนักศึกษาเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อด้วย มีเหยื่อเหยื่อหลายคนอีกนะคะ นักศึกษาที่เป็นหัวหัวหน้าก็จะชื่อว่าหลี่เสี่ยวเหวินนะคะ ที่มาคอยแบบว่าติดต่อกับทางนางเอกของพวกเรานี่แหละค่ะ ซึ่งนะคะเขาเป็นผู้นำในการออกมาประณามวิธีการนอกรีตนะคะของสถาบันเจียงเฉียวนะคะ อะคาเดมี่ค่ะ จากนั้นก็ประสานงานนะคะกับอันหนีอัยการของพวกเราค่ะนำเสนอหลักฐานต่างๆนะคะ ขึ้นสู่ศาลก็คือเธอเป็นอัยการก็ของรัฐนั่นแหละนะคะ เธอก็ต้องสู้ให้กับรัฐให้รัฐชนะ เพื่อที่จะลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องในความผิดนี้ให้ได้ค่ะแล้วจากนั้นนะคะก็จะมีตัวละครอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเหยียนฉินนะคะ เหยียนฉินก็จะมาเข้ารับตำแหน่งใน หุ้ยฉวนเกมส์แล้วก็ได้ยักยอกเงินค่ะ เพื่อเอาไปลงทุนในการพัฒนาเหมืองทองแดงนะคะ เป็นธุรกิจใหญ่ขึ้นไปอีก ก็คือมันมีการฟอกเงินเอาง่ายๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การร่วมทุนครั้งนี้ก็จะเป็นแบบโครงการของแก๊งฉ้อโกงเลยค่ะ ซึ่งเป็นระบบของ e-money นะคะ เงินออนไลน์ เออเงินออนกระดกลิ้นทำไม เงินออนไลน์ค่ะ ซึ่งก็กำลังแบบว่าเป็นที่ จับตามองนะคะ ในประเทศไทยเองก็มีแบบธุรกิจ e-money อะไรมากมาย ซึ่งมันมักจะโยงใยกับกลุ่มของธุรกิจสีเทาที่เป็นการพนันนะคะ ในรูปแบบต่างๆที่เป็นออนไลน์ โอ้โห รวยกันจริงๆเลยนะคะ สำหรับธุรกิจนี้ค่ะ รวยแต่ระวังนะคะ ได้ใช้เงินแป๊บเดียวก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะคะ ต้องระวังค่ะ จากนั้นค่ะในเรื่องนี้แน่นอนว่ารัฐต้องชนะนะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานของอัยการสาวอันหนีของพวกเราก็ต้องเพียงพอค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายทำเฉพาะในประเทศจีนค่ะ เธอจะต้องในนิยายต้นฉบับเนาะจะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยเพื่อที่จะเข้าร่วมในการพิจารณาคดีนะคะ ระดับที่ข้ามพรมแดนกันค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่า เซิร์ฟเวอร์นะคะของพวก e-money ต่างๆ มันจะอยู่ในประเทศไหน แต่ว่ากฎหมายของประเทศจีนคือถ้าเป็นการดำเนินการจากคนจีนด้วยคนจีนเนี่ยเขาถือว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไปทุกๆประเทศที่มีฐานนะคะ ข้อมูลเหล่านั้นอยู่เลยนะคะ นี่ก็เป็นความความพิเศษแล้วก็การที่เขาจะโชว์ให้ดูว่าเวลาที่เขาจะดำเนินการนะคะ จัดการกับไอ้ธุรกิจสีเทาแบบนี้ที่ดำเนินการโดยคนคนของเขาอ่ะคือคนของจีนนะคะ ในต่างประเทศเขาจะจัดการอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการถ้าพวกเรารู้ข่าวเนาะอย่างข่าวในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ประเทศจีนเขาก็มีการแบบว่าเอา เอาเครื่องบินของเขานะ่ะมารับไอ้พวกคนร้ายเนาะกลับประเทศเขาเพื่อเอาไปลงโทษค่ะโอ้โหสุดจริงๆนะคะสุดยอดค่ะประเทศจีนสำหรับตัวร้ายสุดๆนะคะสำหรับตัวร้ายสุดๆก็คือเฉียนเทียนซินนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเขามีเส้นสายมากมายในวงการขององค์กรตุลาการจีนด้วยนะคะโอ้โหเป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาพวกเราคนดูซีรีส์ซึ่งในประเทศไทยคงไม่กล้าที่จะที่จะสร้างประมาณนี้นะคะแต่นี่ก็คือไปตามตัวของคนที่ชื่อ เฉียนเทียนซินเนี่ยกลับมาสู่ประเทศจีนเลยค่ะให้ถูกส่งกลับมานะคะแล้วก็ทรัพย์สินของเขาก็ต้องถูกแช่แข็งไปค่ะก็คือเขาเป็นตัวใหญ่เลยนะคะซึ่งตัวใหญ่ก็จะรู้จักคนทั้งในแวดวงของรัฐเองรวมทั้งแวดวงของตุลาการจีนเองด้วยค่ะโอ้ยน่าติดตามมากๆสำหรับเรื่องนี้นะคะมิน่าล่ะถึงต้อง on air ด้วยใน ซี ซี ที วี ค่ะพวกเราก็รอชมในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะคะอย่าง วี ที วี เพราะว่าเรื่องนี้เจ้าภาพคือ Tencent Video ค่ะหวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวตามหวานไปในคอนเทนต์ถัดไปนะคะวันนี้มีมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันจุใจเลยค่ะหวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ